สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมพบกับผม mander sim ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sim Gamer ในช่อง Mander and Hockish Sim นะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox เช่นเดิม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในแมพ Cabin Crew Simulator นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาสวมบทบาทเป็น Air Hostess นะครับผมแต่ว่านี่ตัวละครผมเป็นผู้ชายนะครับผมจะต้องเป็นสจวตนะ เอาละวันนี้ก็มาเริ่มที่สนามบินอ่าโรโบเซียนะครับผม เอาละเริ่มกันเลยนะ ตอนนี้ก็ผมได้มีสายการบินอยู่ สี่ สายการบินนะ ก็คือออนนิปอนการบินไทยแอร์ฟอร์ดแล้วก็บริติชนะ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเลือกอสายการบินนี้ดีกว่า การบินไทยนะ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น อ่าเอาเอาไหนดี อ่าเอา อ่านี่ดีกว่า Airbus สามสองหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวบินไปที่ อ่าที่ไหนดี ไปที่โตเกียวดีกว่านะ ก็ ง่ายดีนะ โอเค แล้วก็อ่า ไม่ต้องอินไว้นะ จ้างก็ confirm เลย Economy Economy อย่างเดียวนะ เดี๋ยวผมรับผิดชอบ เดี๋ยวผมรับรับผิดชอบในชั้นธุรกิจนะ โอเค อันนี้ผมซื้อ game pass มานะ ก็ก็คือเนี่ยนะครับ Emergency Controller นะ ก็สามารถเลือกได้ว่าอ่าให้ให้มีสถานการณ์ฉุกเฉินแบบไหนนะ ก็มี Cabin Fire Crash Landing อ่า Depress เอ่อ Depress เอ่อ Depress เอ่อเขาอ่านว่าอะไรนะเขาอ่านว่าอะไรเอ่อ Depressurization นะครับผม แล้วก็ Water Landing Unconscious Pilot อ่า Gear Failure แล้วก็ Power Power Failure อันนี้มีอันนี้อันนี้คือแบบสุ่ม อ่าส่วน none ก็คือไม่มีนะ ผมผมขอเลือกแบบสุ่มนะ โอเค ไป ไปที่ประตูสองนะ ขับรถไปเลย อืมโอ้โห โอ้โห ชน ชน ชนคนซะงั้น อ่ะ ไปที่ประตูสองนะ เกือบชน เกือบชน โอเค อ่ะ นี่ไปโตเกียวนะครับผม เอาละ มีเครื่องบินรออยู่นะ โอเค ครบเนาะ อ่ะ โอเค เราต่อไป ด้านท้ายเครื่องนะ จะต้องเก็บให้มันเรียบร้อยก่อนอ่ะ ทุกอย่างก็ต้องเต็มไปด้วยความรวดเร็วนะ อ่ะอ่ะอ๋ออยู่นี่ โอเค เอาละ โอเค เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ รอผู้โดยสารขึ้นเครื่องนะ โอเค ผู้โดยสารชั้นธุรกิจพร้อมแล้วนะ ก็เข้ามาได้เลย ตอนนี้ผมจะไม่เปิดเพลงนะครับผม เพราะว่า อ่า เพราะว่าเพลง เพลงที่นำ นำมา นี่ไม่ใช่ เออ เพลงที่อยู่ในแมปเนี้ยก็อาจจะมีเนื้อหาลิขสิทธิ์ก็ได้นะ ผมก็เลยต้องปิดเพลงเอาไว้นะ โอเค รอผู้โดยสารให้ ให้ ให้ ให้นั่ง ให้นั่งครบนะ โอเค ครบแล้ว ให้ แล้วก็เสิร์ฟน้ำเลยนะ เสิร์ฟน้ำเป็น อันนี้เสิร์ฟน้ำอะไร อันนี้น้ำองุ่น น้ำองุ่น อ่า อันนี้น้ำ เอ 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 สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไข่มุก ให้ฉันประหยัดมาเลย อันนี้สไปซ์ใช่ไหม ไม่ใช่สไปซ์ โอเค นม โอเค ต่อไปเป็น อ่า hot chocolate ช็อกโกแลตร้อนๆนะ อันนี้น้ำองุ่น เอา น้ำองุ่น ทำไมไม่เสิร์ฟล่ะ โอ้ อ่า นี่น้ำ น้ำพันช์ น้ำพันช์ ต่อไปเป็นน้ำฝรั่งนะ อันนี้เป็นเป๊ปซี่ อันนี้น้ำเปล่า โอเค อ่ะ โอเค เก็บขยะนะ โอ้ย มองไม่เห็นอะ โอเค ต่อไปก็เก็บโต๊ะ รัดเข็มขัด อ่า อันนี้เก็บโต๊ะ ปรับพนักที่นั่งให้ตรง อันนี้ก็เหมือนกัน ปรับพนักที่นั่งให้ตรง อ่า แล้วก็รอผู้โดยสารชั้นประหยัดขึ้นเครื่องให้มันเสร็จเรียบร้อยนะ อ่า โอเค เรียบร้อยนะ เดี๋ยวต้องปิด เออปิด อันนี้ปิดช่องเก็บ ช่องเก็บของเหนือหัวนะ อ่า ปิด เอ่อ ปิดโทรศัพท์
No.
ปิด เอ้า ไหน ไหน ปิด บอกให้ปิด คุณ โอ้ย อะไร อืม อืม เดี๋ยวดูชั้นประหยัดก่อน ตัวดีเลยเนี่ย โอเค มีอันไหนมีเรียบร้อย เรียบร้อยดีไหมโอเค โอเค ผมว่าน่าจะเรียบร้อยนะ โอเค อ่ะ ปิด ปิด อ่ะ สคริปต์แท็กซี่ ไป
Now we request your full attention to flight
Take off
to demonstrate the safety features on board this aircraft. The seatbelt sign illuminates as fast.
โอเค ก็ นำเครื่องขึ้นนะครับผม เพื่อมุ่งหน้าไปที่ อ่า โตเกียวนะครับ อ่าแล้วก็เชิดขึ้นฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค
This is your captain from the flight deck.
ต่อไป ก็เสิร์ฟ
We have reached our cruising altitude.
มอบผ้าร้อน นะ
The flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
โอเค น่าจะเก็บโทรศัพท์นะ หมดยังอะ หมดหรือยัง อ่ะยังไม่หมด โอเค ต่อไปเสิร์ฟอาหารนะ ต้องเสิร์ฟอาหารฝั่งด้านซ้ายนะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ อ่า pumpkin latte pumpkin latte ต่อไปเป็นอันนี้ กาแฟ กาแฟ แล้วนี้ อ่า ผลไม้นะ ผลไม้แล้วก็สตรอเบอรี่ไข่มุก ต่อไปเป็นราเมงกับ อ่า brown sugar ไข่มุก
Ladies and gentlemen, this is your captain from the flight deck. It looks like we're going to experience some light turbulence for the next couple of minutes.
ต่อไปก็
At this time, please ensure your seatbelt is securely fastened.
อันนี้มูสช็อกโกแลตแล้วก็
Thank you.
สตรอเบอรี่ไข่มุก แต่นี่ไม่ไม่เอาไม่เอาอาหารนะ เอาแค่โค้กอย่างเดียว อันนี้ช็อกโกแลต อันนี้เป็นพาสต้า อะ พาสต้า โอเค ต่อไปเป็นน้ำส้ม อะ ไม่ใช่น้ำส้มเหรอ น้ำมะนาว โอ้ย โอ้ สีมันคล้ายกันเลย โอ้ ระหว่างน้ำส้มกับน้ำมะนาวเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ต่อไปเป๊ปซี่ อันนี้เป็น eggnog อันนี้เป็นน้ำซุป อันนี้ ด้านขวาก็ด้านขวาก็น้ำอย่างเดียวนะ ก็มีทั้งน้ำบลูเบอรี่ แล้วก็สไปรท์นะ สไปร์อ่ะสไปร์สไปร์สไปร์โอเค ต่อไปเป็นอ่าอ่าฝั่งซ้ายนะ ก็เป็น อ่า brown sugar ไข่มุก อ่าพาสต้า แล้วก็สตรอเบอรี่ไข่มุกนะ โอเค ฝั่งขวาก็มีแต่ อ่าเป๊ปซี่ ไข่ดาวเบคอน แล้วก็อ่าน้ำฝรั่งนะ น้ำฝรั่ง โอเค โอเค ที่เหลือก็ให้ฉันประหยัดทำนะ โอ้โห มีหูทะลุออกจากตัวเครื่องบินนะ อ่าโอเค
This is your captain from the flight deck.
ถึงเวลาเก็บขยะนะ
We have started our initial descent and we'll be landing soon. Thanks for flying with us, and we hope to see you again soon.
โอเคเก็บขยะ เก็บขยะ เก็บขยะ เปิดม่านก่อน เริ่มจากฝั่งฝั่งขวานะ อันนี้ขวามือผมนะ เก็บ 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 เก็บขยะ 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 อ่ะ เก็บสิ โอเค เก็บ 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 อ่ะ ชั้นธุรกิจเก็บเรียบร้อย ที่เหลือก็เป็นชั้นประหยัดนะ แล้วก็ แล้วก็รอนะ รอ โอเค
Flight attendants, please prepare the cabin for arrival.
อ่ะ ให้เก็บโต๊ะนะ เก็บโต๊ะ ปรับพนักที่นั่งให้ตรง เก็บโต๊ะ ปรับพนักที่นั่งให้ตรง อ่า ปรับพนักที่นั่งให้ตรง เก็บโต๊ะ เก็บโต๊ะ เครื่อง เครื่องจะลงแล้วนะ โอเค แล้วก็ที่เหลือเป็นชั้นประหยัดนะ รอครับ รอ โอเค landing พร้อม landing นะ โอเค landing ได้เลย โอ้โห ทำไมเชิดหัว <laughs> อือหือโอเค มาถึงโตเกียวโดยสวัสดิภาพนะครับ โอเค เครื่องบินก็มาถึงสุดปลายของรันเวย์นะ จากนั้นก็ อ่า เลี้ยวขวานะ เข้าสู่ อ่า แท็กซี่ เอ่อ taxiway นะ โอเค skip taxi ได้เลย จากนั้นก็ อ่า ระหว่างที่ อ่า jetway กำลังจะไปที่ประตูเครื่องนะ ก็ นี่ นี่เลย เปิดช่องเก็บสัมภาระ แบบไม่เสียเวลานะ ต้องเปิดโดยเร็วเลย อ่า โอเค เปิดประตู โอเค ได้ได้ได้ สามพันแปดร้อย นะ Welcome to Japan นะครับผม เนี่ยครับนี่คือสนามบินโตเกียวนะครับผมในญี่ปุ่นนะ แล้วก็ไปเที่ยวที่สองนะครับผม โอ้โห ไปที่จอไอจอมอนิเตอร์นี่คือ น่าจะไกลพอสมควรนะ อ่ะโอเคเห็นละเห็นจอละ อ่ะ create flight เลย โอเคการบินไทยเหมือนเดิมนะ อ่ะเอาสามสองศูนย์ดีกว่า ไปที่อ่าไปที่ไหนดี อ่าไป เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ดีกว่าเครื่องเจ็ดห้าเจ็ด ไม่ดิเอา ลำไหนเอาเจ็ดแปดเจ็ดดีกว่า เจ็ดแปดเจ็ด ไปที่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ไหนดี ไปที่ อ่าเอาไปไหนดีไปปารีสแล้วกันนะ ไปปารีส หกพันสองนะ โอเค ไม่เชิญอ่า จ้างทั้งหมด แต่เป็นชั้นธุรกิจ อ่า เป็น economy economy ทั้งหมดนะ โอเค ไม่ต้องช่วยนะช่วยแค่ business อย่างเดียวนะโอเคสุ่ม ไปที่ประตูไปที่ประตูสิบนะ อืดอืดโอเคอืม
Attention passengers, for everyone's safety, please keep your personal belongings with you at all times.
โอเค
Unattended luggage may be removed by airport security.
โอเค โอเคประตูสิบนะ อ่ะ มีแค่ชั้นธุรกิจกับชั้นประหยัดนะ เดี๋ยวก็ต้องเอาของไปเก็บก่อนนะ โอเคมี อันนี้มีมาม่ากับฮอทดอก นะมาม่าฮอทดอก โอ้ยโอ้โหแหลกเมื่อกี้แหลก อ่ะ อ่ะหยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่อ่ะ แล้วก็ปิด อ่ะให้ ชั้นประหยัดมาไม่ใช่ชั้นชั้นธุรชั้นธุรกิจ แล้วก็ชั้นประหยัดตามมานะ โอเค โอเค ก็จัดเก็บเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ไปประจำการได้ อ่ะ เดี๋ยวดิ โอ้ผมได้ยินเสียงตู้ได้ยินเสียงตู้เปิดนะ อ่ะ ไป โอเค ไปเสิร์ฟน้ำ ไปเสิร์ฟน้ำก่อน ไปเสิร์ฟน้ำ ไปเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟน้ำให้กับชั้นธุรกิจ โอเค พอดีเลย เสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟน้ำ อ่ะ เป็นอันนี้น้ำแอปเปิลนะ น้ำแอปเปิลกับน้ำมะเขือเทศ อันนี้น้ำแอปเปิล apple juice ต่อไปก็จะเป็น อ่า อันนี้น้ำขิงนะ น้ำขิง ต่อไปเป็น อ่า น้ำบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่กับน้ำอะไร น้ำพันช์นะ น้ำพันช์ โอเค อันนี้ อันนี้บลูเบอร์รี่ อันนี้น้ำพันช์ ตอนนี้ผมใช้ภาษาอังกฤษนะ แต่ไม่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยนะ เพราะว่าตอนที่ผมไลฟ์สดในในแอป TikTok นะ มันมันเหมือนมันแบบว่ามันแบบว่ามันเหมือนแบบว่าแปลตรงตัวเลยนะเนี่ย อย่างเช่น อ่าที่ผมจำได้นะ อ่า น้ำพันช์เนี่ย แต่แปลไทยว่า น้ำหมัดส้ม น้ำหมัดส้ม
น้ำหมัดส้ม
อืม ฟังไม่ผิดนะ น้ำหมัดส้ม คือมันเหมือนมันเหมือนแปลตรงตัวนะ ถ้าใครอยากจะดูคลิปก็ไปดูคลิปได้ในใน TikTok นะ โอ เค
Hello, ladies and gentlemen. This is your captain from the flight deck. Welcome aboard the flight.
ถึงเวลาที่จะออกเดินทางแล้ว
We're expecting a smooth ride today, so the seatbelt sign should remain off for most of the flight.
เ ก็บ เก็บเก็บโต๊ะ เก็บช่อง เก็บของ
Thanks for flying with us, and once again, welcome aboard.
เอามันยังยังไม่ได้กดเลยเลย โอเค ปิด ปิดช่องเก็บของเนื้อหัวก่อน โอเค ฝั่งนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเช็คต่อไป เช็คต่อไปว่าใครกำลังใช้โทรศัพท์ หรือใครเอาใครเอาผมหางม้าพาดไว้ข้างหลังนะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะมีใครไหมเอ่ย มีใครไว้หางม้าไหมไม่ใช่อ่าโอเค ถูกละ โอเค ไม่ไม่รบกวนนะนะ ปิดโทรศัพท์ โอเค ปิดโทรศัพท์ What about you ปิดซะ
Nope.
ยังจะนบอีกเหรอ ปิด
Nope.
ปิด
Nope.
ไม่ มันไม่มีเวลาละ เครื่องจะออกแล้ว อืม ยึด ถ้าถึงที่หมาย เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวมาคืน โอเค ปิดประตู อ่า ทีนี้ก็เรียบร้อยนะ skip taxi ได้
Now we regret to inform you that the flight
take off เลย
Flight attendants, please be seated for takeoff.
attendants demonstrate the safety features on board this aircraft. The seatbelts and illuminate.
This is your captain from the flight deck.
โอเค
We have reached our cruising altitude.
อ่าเสิร์ฟผ้าร้อนนะ
Flight attendants should start their in-flight service shortly. Sit back, relax, and enjoy the flight.
เสิร์ฟผ้าร้อน เสิร์ฟผ้าร้อน อ่า ปิดม่าน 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 โอเค ปิดม่านให้หมดนะ ปิดม่านให้หมด ปิดม่านให้หมด โอเค อ่า อันนี้ท้ายเครื่องนะ ปิดให้หมด โอเค เรียบร้อยนะ ฮะ
Ladies and gentlemen, this is your first officer from the flight deck.
เอาซะ แล้ว
We've been told by air traffic control to expect some moderate turbulence up ahead. We'll try our best to give you a smooth ride, but expect some bumps over the next couple of minutes.
โอเคอันนี้เป็นเบคอน อันนี้เบคอน เบคอน เบคอนกับไข่ดาวนะ อันนี้เป็น อ่า ไอศครีม แล้วก็น้ำองุ่นนะ โอ้โอ้ โอ้ โยก โยกครับ โยก โยก โอเค อันนี้น้ำ น้ำสตรอเบอรี่ ไข่มุก แล้วก็อันนี้ ไอศ อันนี้ pumpkin latte อ่า อันนี้คือ อันนี้ไข่ดาวไส้กรอก เอาไปเป็น เอา เอา อะไรบังวะเนี่ย โอเค อันนี้ลาซานญ่า อันนี้ก็ อ่า อันนี้ fish fish and chips นะ ต่อไปก็น้ำอะไร อุ้ย
Hey, what happened?
โอ้โห ระหว่างเสิร์ฟนี่ก็เกิดเหตุแล้ว เกิดเหตุแล้ว
This is your captain speaking. We have experienced an issue with the aircraft and we are going to make a controlled crash landing immediately.
ถ้า ใครยัง รับมือสถานการณ์ ฉุกเฉินไม่เป็นก็ทำตาม ทำตามผมได้นะ
Flight attendants, quickly make sure everyone is in the brace position.
โอเค บอกให้ อือหือ เตรียมรับแรงกระแทก เตรียมรับแรงกระแทก เร็ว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  อีอี เร็วเร็วเร็ว เตรียมรับแรงกระแทกก้มหัวลง ก้มหัวลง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  ก้มหัวลง โอเคก้มหัวลง โอเค หมดแล้วนะ เหลือแค่ลูกเรือลูกเรืออย่างเดียวนะ โอเค landing
Brace, brace.
โอเค โอเค เตรียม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 
This is your captain speaking. The aircraft has landed but is on fire and may explode.
เปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูให้หมดเลย
Flight attendants, open the boarding door and evacuate all the passengers as quickly as possible.
โอ เคอพยพอพยพ
Evacuate, evacuate, evacuate.
เร็ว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  เราไม่มีเวลาแล้ว เตรียมเตรียมออกเตรียมออกเตรียมออก โอเคเปิดแล้วนะ เร็ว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  เร็วเร็ว โอเคเช็คก่อนเช็ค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  เตรียมอพยพอพยพอพยพ เฮ้ย ต้องลงแล้วต้องลงแล้ว อีโอ้โห มันกระโดดซะสูงเลยลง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 เร็ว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  โอเค โอเคเรียบร้อย โอเคหก ได้หกพันหกนะ อ่ะ โอเคเอาแค่
Attention passengers, for everyone's safety, please keep your personal belongings with you at all times.
สองเที่ยวก็พอนะ เอาเป็นว่าต้อง ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ต้องขอ ขอบคุณที่รับชมนะ ก็ถ้า สำหรับคนใดก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
Unattended luggage may be removed by airport security.
ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดรูประฆังเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok แล้วก็ Instagram ของผมได้เลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสตอรี่แล้วก็คลิปเด็ดๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ